สวัสดีครับ ผมเองนะครับเฟิร์สในวันนี้เราจะมาเล่นเกม Akinator กันนะครับผมลืมบอกนะครับผมเป็นยูทูบเบอร์ช่องใหม่นะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ไปดูกันเลย
สวัสดีจ้า
นี่น้องผมเองครับ เอาเฮ้ย reload ดาวน์โหลด ผมจะใส่สิ่งนี้ไป yes โอเคตัวละครของคุณเป็นเด็กผู้หญิงหรือเปล่า เดี๋ยวเพลงเหรอครับ เพลงอยู่ไหนไม่ยม music เกมยอม ไปเป็นผู้หญิงไม่ใช่เดี๋ยวผมจะบอกก่อนนะครับผมว่าตัวละครนี้ผมคืออะไร Boyfriend นะครับผมจะเลือกไฟดีในฟังกิน ยีนะครับ แล้วอย่างช่อง YouTube นี้ตัดต่อไม่เป็นนะจ๊ะโอเคไหมครับ
ตลา
ตัวละครของคุณมีจริงไหม ไม่เชิงนะพวก <laughs> นั่นแหละไม่มีจริงแหละคนเตี้ยคล้ายๆ boyfriend ก็มีได้หรือไม่ไม่ได้ได้นะพูดแต่บุ๊บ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 อะไรสักอย่าง มีผมเอ้ย
จ้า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 
ตอบผิดครับผู้ชม ตอบแต่ไม่เยอะเกินไป เฮ้ยอันนี้อะไร ไม่ เอ้ยจะลากมาทำไม เอ้าพอจะลากกลับที่เดิมก็เป็นอย่างนี้ ฮึบ ถ้าอยู่รู้หรือไม่ไม่ ไม่ ไม่มี เอาคิดหนักดิ ใช่มันจะเกม สมองเริ่มรู้ปะเนี่ย เอากินเอ๊ะ นี่คือ เพื่อ ก็ใช่ ไม่ใช้ปืนใช้แต่ไม่ เฟรม หยุด โอเค จะเกมสยองขวัญไม่เป็นเกมมันๆเลย ผมสีฟ้าใช่สีฟ้าแล้ว แน่นอนท่านผู้ชม <laughs> The Boyfriend Yes มีคนไทยใช่ไหม ต่อไปอะไร วันนี้เอามาไฟในไหนฟังกินล้วนๆเซ็นไปปะเซ็นไปวิธีละกันครับ เอ้ย โกเฟนดีกว่าโกเฟน โกเฟนนี่โกเฟนนี่ ไม่เกี่ยวเลย ไม่ได้นะเราควบคุม boyfriend มาจากเกม คุณเป็นแม่หรือไม่ไม่ใช่ มันน่าจะเป็นเดอะมัมแล้วอะ คุณมีแฟนหรือไม่ yes คือ boyfriend นั่นเอง <laughs> เลอรู้แล้วอะ ใช่ ไปครับ girlfriend โอ้ yes โอเคได้100เฮ้ยสนุกครับสนุก ต่อไปพิโก้ไอ้สามตัวละครนี้รู้สึกเป็นเด็กหรือเปล่า ตัวเตี้ยๆทุกผู้ชม โก้อะโก้มา เออหรืออะไรเลย เดอะมัม เดอะมัมก่อนละกัน แล้วมันเป็นอย่างนี้
อยากดูพี่เบยอ่ะ
อ้าวทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะเนี่ย เดี๋ยวมันแปลว่า ผู้ชม ได้พิจารณาจิตสัมผัสแล้ว ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผม ครับ บ๊ายบาย